สถานปฏิบัติธรรมป่านาลือชา มีครูบาอาจารย์ คอยอบรมสั่งสอน มีกัลยาณมิตรที่น่ารัก ทำให้เราได้ฝึกสติและปัญญา จากที่เราทุกข์ที่สุดในชีวิต ทำให้เราได้รู้ว่าความสุขที่สุดคืออะไร ก็คือตัวเราเอง สี่ปีละที่ได้ปฏิบัติธรรมที่นี่มา ทำให้เรามีกัลยาณมิตรที่นี่ เยอะมาก สถานปฏิบัติธรรมป่านะลือชา หากใครยังไม่เคยลองมา ลองมาดูนะคะ ติดต่อในเพจนี้ได้ทุกคนเลยค่ะ แล้วจะรู้ว่าความสุขไม่ไกลจากตัวเราเลย ได้เพื่อนเยอะแยะ คิดถึงเพื่อนนะคะที่ลงคลิปนี้ ได้กราบครูบาอาจารย์ที่ป่า วัดชัยบวร จังหวัดพิจิตร คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้าย ทำให้เรามีสติขึ้นมาเยอะ ใช่ไหมคะ